วันนี้ทีมงาน โฟร์ ที เดินทางมาถึงกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็เรามาดูแปลงมันสำปะหลัง ผู้ประสบผลสำเร็จจากการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ โฟร์ ที พี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับสวัสดีครับผมอบต.อ่อนคำบุญ อยู่บ้านหัวยางตำบลหนองค่าอำเภอไทรงามกำแพงเพชรครับ
เพิ่งใช้ โฟร์ ที หรือใช้มานานแค่ไหนแล้วครับ
ใช้มานานสองปีเกือบเข้าปีที่สามนะครับ
แล้วพี่มาพบหรือรู้จัก โฟร์ ที ได้ไงครับ
รู้จักทางเพจครับ พอดีปีนั้นข้าว
ทำข้าวด้วย
ทำข้าวด้วยปีนั้นข้าวเป็นหลอดหอมเยอะ
ปีนั้นข้าวเป็นหลอดหอมบัวลง
ครับจากที่ว่าจะไถทิ้งแล้วก็เอาตัวนี้มาฉีดก็
อ๋อ
คงได้เพิ่มมาอีก ไร่หนึ่งก็เกือบเกวียนเหมือนกันจากที่ข้างเพื่อนๆบ้านทิ้งกันหมดแล้ว
หลังจากนาข้าวพี่ใช้แล้วประทับใจพี่ก็เลยเอามาฉีดที่
มันสำปะหลังอีกครับ
มันสำปะหลังเห็นไหมครับท่านผู้ชมปลูกกี่ไร่นะครับ
ยี่สิบเจ็ดไร่ครับ
มันของที่พี่ปลูกเนี่ยในอดีตเมื่อก่อนเนี่ยผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไร่ละสี่ตันไม่เกินห้า ตันครับ
อืมใช้ปุ๋ยเยอะไหมสมัยก่อน
ก่อนสมัยก่อนใช้เยอะครับ
เมื่อก่อน
กระสอบหนึ่งก็สองไร่
ปลูกมันครั้งหนึ่งนี่หว่านกี่รอบอะพี่
ก็สว่านลงพื้นครั้งหนึ่งแล้วก็มา
อ่า
อีกสี่เดือนครั้งหนึ่งครับ
หนึ่งลูกสองไร่หว่านสองครั้งก็คูณสองไป
ครับผม
นะครับ สมมุติเท่าไหร่อ่ะยี่สิบเจ็ดไร่ก็ครั้งหนึ่งก็ตกประมาณสิบกว่าลูก
ครับ
สองครั้งก็สามสิบกว่าลูก อันนั้นคือในอดีตนะครับ แต่ผลผลิตก็ยังได้แค่สี่ตันห้าตันเท่าเดิม พี่ฉีดครั้งแรกเนี่ย ความประทับใจของการใช้พี่เล่าให้ผู้ฟังทางบ้านชมนิดนึงครับ
ก็ฉีดครั้งแรกก็เจ็ดวันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นจากใบที่มัน ซีดๆก็กลับมาเขียว
อืม
เวลาอีกสิบห้าวันฉีดซ้ำอีกทีนึงผมฉีดซ้ำอีกทีนึงก็ตอนนี้ก็ใบเขียวเข้มอย่างที่เห็นข้างหลังเนี่ยครับ
แล้วพี่ฉีดยังไงฮะเดือนละกี่ครั้งหรือกี่วันครั้ง
ตอนแรกๆก็สิบห้าวันครั้งไปนานๆก็ยี่สิบวันครั้งนึงอะไรเงี้ย
อ๋อ ทั้งหมดในหนึ่งฤดูการปลูกเนี่ย พี่ฉีดประมาณกี่ครั้งพอจำได้ไหมครับ
ประมาณสี่ห้าครั้ง
ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าทราบข่าวว่าพี่ลดปุ๋ยเคมีลงไปเยอะเลยเหรอ
ลดเยอะแล้วครับจาก สองสองไร่ต่อลูกก็จะเป็นสี่ไร่ต่อลูกหรือสามไร่ต่อลูกแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าใบมันเขียวดีแล้วครับ
แล้วไฮไลท์อะครับ ตอนที่พี่ขุดมันสำปะหลังเนี่ย มันมันมันเกิดความตื่นเต้นอะไรขึ้นครับ
ทางคนมาขุดเขาเล่ากันปากต่อปากว่ามันของอบต.ขุดแล้วได้เงินเยอะดีเพลินดี สวมกับเป็นคุ้มค่าแรงหน่อยอย่างนั้น
ก็คือขุดแล้วได้เงินเยอะดีคือยังไงฮะ
ได้เพิ่มตันเยอะเขาขุดกันเป็นตันก็ได้
อ๋อเหมาเป็นตันนะครับ
เหมาเป็นตันครับ
ถ้ายิ่งจำนวนตันเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ค่าจ้างขุดมากขึ้นเท่านั้น
ครับ ครับ
แล้ววันนั้นค่าเฉลี่ยของคุณพี่เนี่ย เมื่อคิดเป็นจำนวนตันต่อไร่เนี่ย ดีดกลับมาแล้วมันได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มใช้มาก็ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดตันค่าเฉลี่ยทั้งหมดนะครับจากสี่ตันห้าตันก็ขึ้นมาอีก สามตัน
อันนี้คือสูงสุดแล้วใช่ไหมเจ็ดตัน
ครับ เจ็ดตันสูงสุดก็
ก็ก็เกือบหนึ่งเท่าตัวนะพี่นะ
ครับเกือบหนึ่งเท่าตัวแล้วครับ
พี่มีอะไรฝากบอกเกษตรกรทางบ้านบ้างครับ
ครับเกษตรกรทั้งบ้านนะครับถ้าปลูกมันอยากให้ คุณภาพได้สูงๆดีๆแป้ง เปอร์เซ็นต์แป้งเยอะๆต้องใช้โฟทีครับ
ต้องใช้ โฟร์ ที เท่านั้นนะครับ
ครับ ประหยัดเงินด้วยแล้วก็ ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายด้วยครับ
รับรองเลยว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมพี่เนตรฤทธิบุตรนะครับเอ่อจากอำเภอท่าหลวงครับผม
แนะนำตัวหน่อย อ่า อำเภอท่าหลวงจังหวัด
ลพบุรีครับ
ลพบุรี แปลงนี้ทั้งผืนเลยกี่ไร่ครับ
เอ่อแปลงนี้สิบไร่ครับ
สิบไร่เนาะแล้วมันสำปะหลังพันธุ์อะไรครับ
แขกดำครับแขกดำ
แขกดำอายุตอนนี้ที่เราขุดกี่เดือนครับ
สิบเดือนเต็มเลยครับสิบเดือนเต็ม
อายุสิบเดือนเต็มเลย
เต็มเลยพอดีเลยครับถึงวันนี้ครับ
อ่า สิบไร่แปลงนี้สมัยก่อนนะครับ ได้ประมาณกี่ตันต่อไร่
เอ่อเมื่อปีที่แล้วเป็นรุ่นที่สาม
ครับ
นะเป็นเป็นปีที่สามติดต่อกันเราได้เฉลี่ยอยู่ที่สี่ตันกว่าๆครับสี่ตัน
สี่ตันกว่าๆครับแล้วตอนนี้อยู่ในช่วงของการขุดใกล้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 ครบแปลงหรือยัง
ครับประมาณสี่ตันนิดสี่ตันสองสี่ตันสามครับ อ่าตอนนี้ขุดมาได้ครึ่งนึงแล้วครับประมาณห้าไร่นะครับขุดมาได้ห้าไร่
ครับ
ก็ห้าไร่แล้วก็เช็คจาก เอ่อวัดเมื่อสองไร่ที่แล้ว อ่าเราได้ประมาณยี่สิบสองตัน
ก็แสดงว่าสองไร่ได้ยี่สิบสองตันก็คือไร่ละสิบกว่าตัน
ครับ ครับตอนนี้ตอนนี้มาสิบกว่าตันแล้วครับ
อืม นะครับอ้าวแล้วปีนี้ลักษณะของมันสำปะหลังความสมบูรณ์ความใหญ่ความอวบเปอร์เซ็นต์แป้งเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อปีนี้ต่างจากปีที่แล้วอ่าน่าจะเป็นฟ้ากับดินปีที่แล้ว
โอ้ฟ้ากับดิน
รู้สึกจะ เอ่อรู้สึกปีที่แล้วนี้เอ่อเปอร์เซ็นต์แป้งเราจะได้อยู่ประมาณสักยี่สิบไม่เกินยี่สิบสอง
ครับ
นะครับแต่ปีนี้เปอร์เซ็นต์แป้งทั้งแปลงเฉลี่ยเลยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดครับ
อืมเปอร์เซ็นต์แป้งสูงขึ้นด้วย
อ่ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเลยครับของแขกดำนี่ถือว่าสูงสุดแล้วฮะที่ไปที่ที่ลาน
ครับ ของพันเนี้ยนะ
ครับพันนี้ครับ
โอ้โหแล้วดูหัวครับท่านผู้ชม หนักผมผมปวดมือเลยครับใหญ่มากครับนี่ขวดขวดอะมิโนแบล็กนี่เล็กไปเลยครับ นี่ฮะแล้วไม่ใช่ใหญ่แบบแค่ หัวเดียวนะครับนี่อย่างนี้ฮะนี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับนี่ดูป้าคนตัดครับ นะฮะชอบไหมครับตัดใหญ่ๆอย่างนี้ ชอบนะนะครับนี่ครับ โอ้โหมันปกติแล้วเราเคยได้ใหญ่แบบนี้ไหมครับพี่วิเนศ
ไม่เคยไม่เคยเลยครับไม่เคยมีอยู่รุ่นแรกรุ่นเดียวปีแรกเลยปีปีแรกที่เราได้ดินใหม่นะครับหมายถึงว่าลุจากป่าอ้อยมาปีแรกเลยตอนนั้นยังมีปุ๋ยตกค้างแล้วก็ยังไม่เคยปลูกมันสำปะหลังเลย
อืม อ๋อก็คือเป็นดินใหม่
อ๋อยังไม่ถึงนี่ยังไม่ถึงนี่ครับ
นะครับแต่แต่รอบที่สี่พอเอา
หัวยังไม่ถึงนี่
โฟทีกับอะมิโนแบ็กมาช่วย
ครับ ครับ
สุดยอดมากๆครับ
สุดยอดครับ
ฉีด โฟที ไปกี่ครั้งครับ
เอ่อสองครั้งครับสองครั้งเอ่อครั้งละ เอ่อ ตอนนี้ผมใช้สิบไร่นี่ใช้เอ่อหนึ่งซอง
ครับ
ฉีดไปเดือนละครั้งคืออายุสองเดือนกับสามเดือน
อืม แล้วก็แล้วแบ็กล่ะครับ
แค่สองครั้ง ครับหนึ่งครั้งครับ
หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้ง
รวมแล้ว โฟที สองครั้ง แบล็กหนึ่งครั้งแค่นั้นเอง
หนึ่งครั้งครับ แค่นี้แหละครับ
ในความรู้สึกของพี่พิเนต โฟที แบล็กแพงไหมครับ
โอ้ยถูกมาก
ถูกมากกับผลลัพธ์ที่ได้เนาะ
ครับตอนนี้เออคือจากยอดที่ได้มามันต่างกันหลายเท่าตัวนะครับจากสี่ตันกว่าเป็นสิบตันกว่าแล้วตอนนี้รู้สึกมันราคาก็เริ่มขยับดี
อืม อ่านะครับ
นะครับก็โชคดีไป
อ่ะ ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับเกษตรกรที่ตัดสินใจเอาสารเสริมประสิทธิภาพ โฟที กับอะมิโนแบล็กมาร่วมนะครับในการใช้นะครับในการดูแลมันสำปะหลังของเรานะครับพี่พิเนตรวมแล้วมีหลายหลายไร่เนาะ
ทั้งหมดเอ่อร้อยแปดสิบไร่นี่เป็นแปลงแรก
อืม แปลงแรกที่ขุด
แล้วไปลองเช็คแล้วหัวเป็นแบบนี้ ทุกแปลง
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันหลายๆแปลงเลยครับท่านผู้ชม <laughs> อ้าววันนี้ผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณพี่พิเนตมากครับนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ